ชาวโซเชียลแคม
มาดิ
สวัสดีครับ ชาวโซเชียลโซเชียลโซเชียลแคมนะครับผม วันนี้ผมมาเอ่อกับทีมงานโนมอนะครับ
เอ้ยมาเข้ากล้องบ้างดิ
แป๊บนึงครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพอบัตรต้องเปลี่ยนกล้องให้
อันนี้ทีมงานโนมอครับเอ่อกายโนมอครับ ส่วนผมลูกโจ้โนมอรุ่นใหญ่ครับ เอ้ยไม่ใช่ วันนี้เราได้รับเกียรติมากับคุณโซเนียครับ ประธานโนมอนะครับผม ขอเสียงนะครับ
ดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
มาร้องคาราโอเกะเรามาประถมนิเทศดิสสดประถมนิเทศอยู่เซ็นทรัล
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้ววันนี้เราก็ได้รับเพื่อนใหม่ครับ ชื่อแนทนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ายินดีอ่าแสดง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะทำความรู้จักกับโซเชียลแคมหน่อยครับ
รู้จักแล้วพอแล้ว
อ๋อรู้จักแล้ว อ่านี่ครับ คนที่น่ารักที่สุดนะครับมิจังครับ
โอ้โหยเฮ้ยมีอะไรปะวะเนี่ยฮะ
ญี่ปุ่นครับ
เฮ้ยขึ้นรถไฟวะขึ้นรถไฟวะ
นี่ครับตากล้องครับ ตากล้องของเราคนนี้ครับ
ครับ
คนนี้ชื่อโอนะครับ จะมาเป็นอ่าน้องใหม่ในโนมอนะครับ วันนี้
โนมอ
วันนี้สนุกมากครับ วันนี้ได้เจอกับคนบางคนครับ ผมบางทีก็อยากตีเขาเหมือนกันครับ แต่เราไม่ตีครับ เราเรากลัวครับเรากลัว
เราลงทางไหนนี่
ถามว่าเขามีเยอะไหมเยอะครับ ถามว่าเขามีสองเรากลัวไหมกลัวครับ ผม ถามว่าตีไหมกูพูดไปงั้นครับ นี่ครับ วันนี้คือเรามากันเยอะมากเลยนะครับ ผมดูครับ เยอะอีหลีครับผม เราได้รับเกียรติมาเดินทางนี้ปลื้มปิติมากครับ วันนี้มีโนมอมาแค่สามคนครับ ผมมีโนมอมาแค่สามคน เจ๊ใหญ่แล้วก็น้องกาย และน้องแนทน้องมิจัง น้องโอครับ ผมและน้องโจ้วันนี้ แล้วก็
เฮ้ยนี่ถามจริงพวกเราไม่มีความอายกันเลยใช่ไหม
นี่ครับผม อันนี้คือพื้นที่ครับ เดี๋ยวจะหาว่าเรามาเดินแถวตลาดนัดโบเบกันนะครับ ไม่จริงครับ ตลาดบะตลาดตลาดนัดบ้านคุณติดลิฟต์ครับ ดู วันนี้เราก็เห็นสาวสวยนะครับ ผมดูครับผม
สวย
สาวสวยมากครับดูครับดู น่ารักด้วยครับผม
ตรงไหนวะ
โนมอทุกโนมอเรามอทุกคนครับ คือผมก็ไม่มีความอายนะครับ เรียกเรียกสั้นๆว่าหน้าด้านครับ
ไม่ใช่ด้านธรรมดาค่ะ โคตรด้านเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดจอดเครื่องบินของเราแล้วครับ เราซื้อเจ็ตมาประมาณอ่าสองหมื่นสี่ครับ ทุกวันนี้ยังทุกวันนี้ยังติดหนี้เขาอยู่ครับพรบก็ไม่มีใบขับขี่ก็ไม่มีครับผมอ้าวโนมอเรามอไหมมอครับดูครับผมน่ารักครับ คนนี้ก็น่ารักเลยครับผม วันนี้เราได้เจอคนน่ารักอีกคนหนึ่งครับ ลง YouTube เลยนะครับ เนี่ยดูนะ ลง YouTube เลยโอ้นี่ครับรถผมจะแต่งแบบนี้ครับเท่มากเลยครับ อ่า ขอจบรายการ เอ้ย การงานกาย เอ้ย การรายงาน เอ้ย เอ้ย ถูกตั้งนานแล้ว ขอจบแค่นี้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบายค่ะ
ครับ เซฟไว้แล้วลงเลยนะครับ